If you are planning a trip to Thailand, a precaution is advised. This is Anna, 24 hours earlier. And this is Anna right now. She cannot move or speak out a word. รับมาแถวด้านหลังครับแถวปากคลองหลอดครับบอกว่าจะไปหาแฟนครับไม่รู้เรื่องเลยครับวันนี้พอเขาไปกรับผมก็ไปเห็นเหตุการณ์แล้วผมก็ไปขับรถต่ออ๋อเจอครับพี่น่ารักดีนะครับยังลงมาสั่งของกินกับผมอยู่เลยพี่เป็นไรมากไหมอะหน้าตาก็สวยสวยไม่น่าเลยเห็นสภาพครั้งแรกก็ตกใจค่ะอาการหนักอยู่อาการลักษณะเนี่ย สติสําคัญที่สุดนักท่องเที่ยวต่างชาติต้องเตือนสติตัวเองอยู่เสมอว่าน,นี่คือเมืองไทยอออตอนนี้ผมบอกได้แค่ว่าจอ,อยังขยับไม่ได้และอาการจอบนซิมโดมหรืออาการกามค้าง ท่องเที่ยวต่างชาติต้องเตือนสติตัวเองอยู่เสมอว่าน,นี่คือเมืองไทยของกินหาง่ายอะไรก็อร่อยเปิดยีบสีชั่วโมงตั้งหากแต่กินเยอะไปกล้ามกา่็ค้างท้องก็อืด finish หน้าตาก็สวยๆไม่น่าเลยจริงแบบปอบลงเลยอะ่ะก็ตกใจค่ะเราผู้หญิงด้วยกันไม่เคยเจอใครกินเยอะขนาดนี้ตอนนี้หมอทำอะไรไม่ได้นอกงแต่นอนรอให้มันย่อย เข้าใจอะไรนะไไก็ไสอัวแอนนาแอนนาคันดาก็เ่าอไไรก็